เมื่อฉันลากเส้นแบ่งวัน ให้เส้นนั้นโอบล้อมเรา คืนนั้น ผมนอนฟังเสียงฝน และเสียงหายใจแผ่วๆ สม่ำเสมอของอาอิน มันเป็นความรู้สึกที่แปลกใหม่ ยากจะอธิบาย เหมือนได้ค้นพบ แต่ก็ไม่เจอ เติมเต็ม แต่ก็ว่างเปล่า เหงา แต่ก็อบอุ่น และในสำนึกสุดท้าย ก่อนที่ผมจะหลับไหล ผมรู้สึกว่าเราใกล้กันจนเกือบจะชิด แต่ไม่ใกล้ไปกว่านั้น เหมือนปริศนาที่ใกล้จะคลี่คลาย แต่ก็ยังมีเส้นอะไรบางอย่างที่ลากผ่านเรา ทำให้ผมยังเอื้อมไม่ถึงคำตอบ คำตอบที่ผมเฝ้าตามหา ตอนนี้ผมรู้แล้ว ว่าอยู่ข้างๆตัวผม และอยู่ในตัวผมนี่เองเช้าวันรุ่งขึ้น ผมรีบตื่นเพื่อเตรียมอาหารเช้าให้อาอิน ผมพยายามที่จะทำทุกอย่างด้วยความปราณีตเหมือนอย่างที่อาอินสอนผมโดยไม่รู้ตัว
นี่ยังไม่ละเอียดเลยเห็นไหม
แต่ก็ดูเหมือนผมยังต้องเรียนรู้อีกมาก
น้ำไหม เพราะว่าแวงบดไม่ละเอียดไง
และอาอินก็ดูจะอดทนกับการเรียนรู้ของผมได้ดี
มาแล้วครับ
ผมกำลังเรียนรู้ที่จะดูแลใครสักคน เรียนรู้ที่จะรู้จักใครสักคน เพื่อที่เขาจะเชื่อใจและวางใจผม เพื่อที่ผมจะไขปริศนาทั้งมวลให้ได้
แวงมันติดแงกอยู่แบบนี้ เบื่อแย่
บอกแล้วไงฮะ ผมจะดูแลอินเอง
ข้างล่างอ่ะมีอะไรให้ค้นหาอีกเยอะนะ สำหรับเด็กหนุ่มๆอย่างแวง
ค้นหาจากคนแก่นี่แหละฮะ ทางลัด
เด็กสมัยนี้ยังคิดว่าคนแก่มีประโยชน์อยู่อีกเหรอ
ผมว่ามีนะ ถ้าต่างฝ่ายยอมเปิดใจให้กัน เรียนรู้กัน ไม่ใช่เอาแต่คิดว่าอาบน้ำร้อนมาก่อนแล้วต้องถูกไปหมด
อุ๊ยโอ๊ย
ระวังฮะ ผมชอบผู้ใหญ่ที่มีเหตุผล
ผู้ใหญ่ที่ไหนก็เชื่อว่าตัวเองมีเหตุผลทั้งนั้นแหละ เด็กก็เหมือนกันนี่ จริงไหม
ผมยอมรับนะ ว่าเด็กบางทีก็ใช้อารมณ์ เวลาเจอเหตุผลที่ไร้ตรรกะของผู้ใหญ่
ก็เลยไม่ต้องมีมันแล้ว ทั้งเหตุผลทั้งตรรกะ
เหตุผลคนละชุดตรรกะคนละอย่าง เถียงกันไปก็ไม่มีวันจบ
ก็เลยทำลายมันด้วยอารมณ์ซะให้หมด สะใจดีว่างั้น
อาอินคิดว่าผมเป็นอย่างนั้นหรือเปล่าล่ะฮะ
หวังว่าจะไม่
วางใจได้เลย
กลัวแวงไม่ได้ดั่งใจแล้วก็ทืบอาให้จมดินนะสิ
อาอินยอมเหรอฮะ ดูเท้าแต่ละข้างสิ ไม่รู้ใครจะจมดินก่อนกัน
โธ่ เดี้ยงขนาดนี้จะสู้ได้ยังไง แต่ถ้าหายดีแล้วเราก็ไม่แน่
งั้นผมจะรอจนอาอินหายดีนะฮะ
แวง แวงมีเพื่อนสนิทไหม
อาอินถามทำไม ใครๆก็ต้องมีเพื่อนสนิท ผมดูเหมือนคนไม่มีเพื่อนสนิทเหรอฮะ
เปล่า คืออาหมายถึง
ไม่มีฮะ อาอินทายถูกแล้ว ผมไม่มี
แฟนล่ะ เคยบอกว่ามีแฟนนี่
ฮะ ไม่รู้จะเรียกแฟนได้หรือเปล่า
ที่มหาวิทยาลัยเหรอ เล่าให้ฟังหน่อยสิ
เปล่าฮะ ที่โรงเรียนประจำ ตอนผมเข้าโรงเรียนประจำครั้งแรก ผมเป็นเด็กขี้แย ตัวเล็กที่สุดในโรงเรียน ไอ้พวกโตๆคอยแต่จะแกล้งผม หัวเราะเยาะผม ไม่มีใครช่วยผมสักคน จนผมเรียนรู้ที่จะโต เข้มแข็งขึ้นด้วยตนเอง เลิกร้องไห้แต่กำหมัดสู้ ไม่ว่าใครหน้าไหนที่มารังแกเรา จะโตกว่า แก่กว่า ผมไม่เคยกลัว จนไม่มีใครกล้ามายุ่งกับผม ผมเลยใช้ชีวิตเงียบๆของผมคนเดียว แล้ววันหนึ่ง มีเด็กมาใหม่ย้ายมาเข้ากลางเทอม ครอบครัวเขาเจอมรสุมหนัก ไม่มีใครคอยรับผิดชอบชีวิตจิตใจในแต่ละวันแต่ละวันของเขาได้ โรงเรียนประจำก็เลยเป็นคำตอบ เขาบอบบาง ไม่แกร่ง ทั้งร่างกายและจิตใจ เขาถูกรุ่นพี่ รุ่นเดียวกัน แม้แต่รุ่นน้อง บูลลี่ ไว้หน้าตัวเมีย ไอ้ตุ๊ด พ่อแม่ส่งมึงเข้ามาขุดทองที่นี่หรือไงวะ มันเจ็บปวด โหดร้าย ไม่ว่าใครก็ตามที่โดนย่ำยีจากไอ้พวกที่หลงตัวมันเป็นเจ้าโลก ใครก็ตามที่ไม่เหมือนพวกมันส่วนใหญ่คือไม่ปกติ สมควรเหยียดหยามซ้ำเติม เพียงเพราะกลบปมด้อยและความขี้ขลาดของพวกมันเอง ที่จริงก็ไม่ใช่ทุกคนหรอกที่เลวเหมือนในพวกนั้น แต่พวกที่เหลือ รวมทั้งครูบางคน ก็ได้แต่หัวเราะ เหมือนเป็นเรื่องตลกในโรงเรียนประจำ ปากก็บอกว่าไปแกล้งเขาทำไม เขาไม่มีพิษมีภัย ทุเรศสิ้นดี ทำไมต้องให้เหตุผลว่าฝ่ายที่ถูกรังแกไม่มีพิษมีภัย ทั้งที่พวกที่ทำร้ายจิตใจเขานั่นแหละ มีพิษภัยซะยิ่งกว่าสัตว์ประเภทไหนทั้งหมด ที่เหลือนอกนั้น พากันวางเฉย ไม่มีใครสมควรต้องพบเจอเหตุการณ์อย่างนั้น ไม่มีใครสมควรต้องทนอยู่ในโลกที่คนไม่เท่ากับคน ผมก็เลยเข้าไปหาเขา เอื้อเฟื้อความเป็นมิตรให้กับเขา ผมทำไปด้วยความเห็นใจ บริสุทธิ์ใจ ส่วนในพวกนั้น ถึงมันไม่กล้าตอแยหรือพ่นวาจาพล่อยๆ แต่ผมก็รู้ได้จากสายตา รอยยิ้มเยาะ และเสียงนินทา นั่นทำให้ผมเรียนรู้ว่า ไม่มีวันที่คนจะเห็นคนเท่ากัน แต่ผมก็ดีใจ ที่ได้ทำให้คนคนหนึ่งอยู่ในโลกที่มีแต่อคติได้อย่างไม่อ้างว้างเกินไป ทำไมอาอินมองผมงั้นฮะ
เปล่าอะ เรา อ่า ชื่นชมในความกล้าหาญของแวง
ขอบคุณฮะ แล้วอยู่มาวันหนึ่ง เขาก็บอกรักผม รักที่ไม่ใช่รักแบบเพื่อน แต่มันมากกว่าเพื่อน
แล้วแวงว่ายังไง
ผมยอมรับนะว่าพอได้ยิน ผมนิ่ง อึ้ง คิดอะไรไม่ออก มีความกลัวบางๆกั้นเราไว้ แต่แล้วผมก็มองเห็นแค่มนุษย์ตรงหน้า ทั้งสีหน้า แววตา ที่มีความกลัวมากกว่าผมเสียอีก นั่นแหละฮะ เรื่องราวของเด็กสองคนที่เหงา และหวาดกลัว แต่มันก็รู้สึกดีนะ ที่ได้รู้ว่า ยังมีคนที่รักเรา
แวงพูดเหมือนไม่มีใครรักแวง
ผมรู้ คุณศศิวิมลรักผม รักมากด้วย แต่เหมือนลึกๆแล้ว ผมยังหาอะไรที่มันขาดหายไป
แล้วแวงคิดว่าพบไหม
ผมบอกแล้วไงฮะ ว่าเราก็แค่เด็กสองคนที่เหงาและหวาดกลัว เพียงแต่เรากลัวกันคนละอย่าง เขากลัวคนอื่น กลัวไม่ได้รับการยอมรับจากใครๆ เราเลยขีดเส้นทางชีวิตไว้ไม่เหมือนกัน เขารักเรียน สอบเข้าคณะที่ใฝ่ฝันในมหาวิทยาลัยได้สมความตั้งใจ มีสังคมใหม่ๆ แล้วเราก็ค่อยๆห่างกัน แต่ผมก็ดีใจที่เขากลับเข้าไปเป็นส่วนหนึ่งของสังคมได้สำเร็จ
แล้วแวงล่ะ แวงกลัวอะไร
ผมกลัว ที่จะต้องยอมสูญเสียตนเอง เพื่อกลับเข้าไปเป็นส่วนหนึ่งของสังคม
แม้จะต้องเหงาก็ตาม
แปลกนะ ผมเล่าทำไมก็ไม่รู้ ที่จริงผมก็ไม่ได้ปิดบังอะไรหรอก แต่ไม่รู้ทำไม ผมอยากเล่าให้อินฟัง
ขอบคุณ ขอบคุณที่ไว้ใจ
บางที การที่เราจะค้นหาอะไรสักอย่าง ในตัวใครสักคน เราอาจจะต้องแลก ด้วยการเปลือยตัวเราเองก่อน แล้วเราถึงจะพบ สุดเขตแดนที่มืดมน ผ่านกลางคืนที่ร่วงโรยหล่น มีฉันอยู่ ไม่ไกล สุดขอบฟ้าที่ว่างเปล่า ขีดเส้นไว้เป็นที่ของเรา เธอจะมา จะมาด้วยไหม
อืม น้ำซุปใช้ได้
อิ่มแล้วเหรอฮะ กินนิดเดียวเอง ไหนบอกอร่อย
อร่อย อร่อยมาก อร่อยจนกลัวจะติดใจ
ผมอยากฟังเรื่องพ่อต่อ
ความสัมพันธ์ของเขากับศศิวิมลไม่ดีขึ้น แววตาของพี่สยาม เหมือนคนที่มีความทุกข์แสนสาหัส